สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมาพบพ้อเฮาอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกในช่อง
สบายสามเท้าว่าง
ค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ เรามาทำอะไรกันนะลูกยำอะไรนะลูกยำหัวอะไรนะคะ
ยำหัว
เอ๊ะ
หัว
เอ๊ะยำหัวปลีค่ะลูกพูดสิ
ยำหัวปลี
ค่ะเฮามาเฮ็ดยำหัวปลีใส่กุ้งและไก่กันนะคะมื้อนี้นะคะนั่นแหละค่ะก่อนเฮาสิไปเฮ็ดไปทำกัน เราไปดู
ผสมกันเลยค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกก็คือ
หัวปลีกุ้งอกไก่น้ำมะขามเปียกกะทิมะนาวน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลพริกแดงน้ำพริกเผาผักชีกระเทียมเจียวหอมเจียว
จ้าพี่น้อง นี่แม่มะนาวกะตั้งน้ำมันไว้แล้วค่ะ ไว้ดาดไก่อกไก่ของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ดาดไว้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวฟังนี่ค่ะพี่น้องแม่มะนาวต้มน้ำไว้ลวกกุ้งของเขาแล้วเนาะค่ะนี่จ้าพี่น้องลวกกุ้งก็บ่ต้องลวกโดนนะค่ะเพราะให้มันแบบเนื้อเด้งๆค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วแม่มะนาวก็จะเอาขึ้นพักไว้ค่ะจ้าพี่น้องตอนนี้ก็กลับด้านแล้วเนาะค่ะจ้าพี่น้องหลังจากที่แม่มะนาวก็ดาดไก่ไว้นั่นเนาะค่ะเอาไว้นั่นเราแม่มะนาวก็สีนี้ค่ะน้ำมะขามเปียกของเขาเอาลงไปใส่น้ำแล้วเนาะค่ะนี่เขาก็มาหั่นอันนี้กันเลยค่ะหัวปลีว่าหัวสีอุ้ยงามบ่งามเด้อค่ะพี่น้องนี่ไปเบิ่งก่อนจนหั่นครึ่งอีกค่ะนี่นะคะแม่มะนาวก็เอานี่เลยมะนาวถูค่ะนี่อย่ามันดำเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเอาใส่นี่เลยค่ะนี่เป็นน้ำค่ะนี่ก็เฮ็ดจังสี่ละค่ะนี่ค่ะก็ถูไว้เนาะค่ะเนาะมันก็บ่งามปานใดเนาะค่ะมาไก่พี่น้องเอ้ยแพงกับแพง จ้าพี่น้องตอนนี้เฮากำเฮ็ด น้ำยำกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่แม่มะนาวก็สิเอา น้ำพริกเผาลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็สิน้ำตาลเนาะค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว นะคะ คนก่อนพี่น้อง จากนั้นนะคะพี่น้องนี่ น้ำกะทิของเขาลงไปเลยค่ะ นะคะน้อง แล้วก็ พริกของเขาค่ะพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็ชิมรสเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดมักรสใดก็ตามใจเด้อค่ะเด้อ แม่มะนาวก็สิใส่กุ้ง ไปก่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แล้วพี่น้องก็นั่นแหละอันนี้ก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาล้อมไก่ของเฮาค่ะแล้วแม่มะนาวก็สิมาเตรียมนี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเฮาสิมาหั่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แม่มะนาวก็สินี่ เฉือนออกเลยค่ะนี่แล้วก็ เอาอันนี้ออกค่ะเพราะเฮาบ่กินอยู่แล้วเนาะดอกมันเนาะเฮาสิเอานี่แหละนี่ เดี๋ยวแม่มะนาวสิเฉือนอันดำๆออกอีกค่ะพี่น้อง เห็นจังซี่เราคิดฮอด กล้วยอยู่บ้านเด้พี่น้องนี่เนาะค่ะเนาะ แม่มะนาวก็สิหั่นค่ะพี่น้องค่ะ เปล่าเอา หัวปีของเขาที่หั่นเนาะเปล่าไปคลุกเข้ากับ น้ำยำของเขาเนาะค่ะเพราะว่าสิบ่ให้มันดำเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไก่กันเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องไก่เฮาก็ไปดาดน้ำมันย่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาก็มา นั่นไก่กันเลยค่ะนี่ ไก่เป็น ฉีกเนาะค่ะมันก็ยังห่อนอยู่นี่ค่ะ ก็ทำแบบว่าเป็นชิ้นแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยหอมไก่พี่น้อง นี่แหละค่ะอันนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ธรรมดาก็ใส่มือฉีกเลยอันนี้มันห่อนอยู่ไหมค่ะพี่น้องนี่ เนาะค่ะก็เฮ็ดเป็นจังซี่แหละค่ะ ไก่ฉีกเนาะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเอาไปใส่ อัน กับน้ำยำเขาเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอาใส่ไก่เอาไก่ใส่แล้วเนาะค่ะเนี่ยก็ นี่แหละค่ะแล้วที่นี่แม่มะนาวก็สินี่แหละค่ะของกรอบใส่เนาะ กระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง หอมเจียวค่ะ นะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ค้นอีกรอบค่ะ ไก่บ่ทันตายทีนี่ นั่น เดี๋ยวค่ะแล้วก็ผักชีโรยค่ะ นี่แหละค่ะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะเนาะ ยำหัวปลีของเฮามื้อนี้เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ จ้าพี่น้องนี่แหละค่ะเสร็จสับเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ยำหัวปลี ใส่กุ้งไก่ของเฮาค่ะมื้อนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตาของยำหัวปลีใส่กุ้งใส่ไก่ของเฮาค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนะคะเนาะสำหรับเมนูยำหัวปลีใส่กุ้งไก่ของเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นไงคะเป็นจะแซ่บบ่พี่น้องนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะฝากช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
ฝากไป
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮาสองแม่ลูกทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี ค่ะบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ